ทำไมคิดว่าฉันเป็นตัวปัญหา
I'm a girl and by me that's only great. I am proud that my silhouette is curvy, that I walk with my sweet girlish gait, with my hips like a filly who is ready for the race. When I have a brand new
เราทำตอนแรกอะ22ตอน25อะไรเงี้ยมันเล่นเรื่องเดิมแต่มันโตขึ้นอะ มันพูดด้วย attitude เปลี่ยนไปอะไรเงี้ย คือเราเล่นเหมือนเดิมแหละเราก็เล่นตามที่เราเคยเล่น แต่มันจะมี moment ที่แบบ ตรงเนี้ยมันโดนแบบมันหนักมันก็ขึ้นอยู่กับช่วงนั้นชีวิตเจออะไรแหละเราก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เราจะเป็นยังไงเหมือนกัน ก็รอดูแล้วรอดู คือตอนนั้นทำเพราะว่าเราอยากบ่นว่าเราไม่มีผัวเราก็เลยนั่งคิดว่าแล้วทำไมกูอยากมีผัววะอะไรอย่างเงี้ยบางทีเซ็กส์กับ relationship บางทีมันทำให้เรารู้สึกเราถูกยอมรับอะนอกจากพ่อแม่ซึ่งเรารู้ว่าเขารับเราได้การมีผัวมันเป็นแบบสิ่งที่แบบ fulfill บางอย่างว่าแบบไม่ว่ากูเป็นอะไรมันมีคนที่แบบยอมรับว่ากูเป็นอย่างเงี้ยจริงหรือเปล่าวะไม่แน่ใจก็เลยมาทำเรื่องนี้แล้วก็คนไป ซึ่งไม่เคยมีผัวอะก็เลยไม่รู้ไม่เลย ไม่เคยมีแฟนไม่เคยแบบคุยกับใครเกินแบบเดือนน้องไหนก็จะแบบถ้าเกินเดือนคือเป็นเพื่อนหมดเลยไม่เคยเอาอะยากอะเป็นคนแบบชอบใครก็ไม่เอาชอบชายมั้งชอบผู้ชายแท้เกย์มันก็ไม่เอาเราอย่างเงี้ยคือเราแบบครึ่งๆกลางๆอะเราจะสาวก็ไม่สาวมากจะแมนก็ไม่แมนหน้าเราก็บอยเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเราแบบเหมือนไม่ไปสักทางอะมันแบบ attitude อีกอะไรอย่างเงี้ยเราก็เป็นคนแปลกๆนะงานก็ประหลาดทุกคนก็จะบอกเป็นคนติดๆซึ่งจริงเราไม่ค่อยเข้าใจว่าความติดๆคืออะไรหรอก ติดเหรอวะ
กลับเข้าไปฟุบนอนแล้วกินข้าวยังเอามาดีว่า
ยังเลยเนี่ยจะหาอะไรกินเนี่ย
ตอนนี้อยู่นั่นแล้วอยู่ราชเทวีแล้ว
เทียบกับคราวที่แล้วรอบนี้จะเป็นยังไงคะขนาดเราไม่เล่นอ่ะร้านก็เต็มอยู่แล้วร้านเขา เซ็กสำหรับเรามัน เป็น conversation อย่างหนึ่งมั้งเราว่ามันเหมือนคุยกันนั่นแหละแต่ว่ามันก็ ใช้ body นี่พูดกันในฐานะคนใช้ body ทำงาน มันจะมีคนสองแบบเว้ยคนที่แบบพยายามจะให้อีกคน happy ด้วยคนที่แบบ ระหว่างทำไปแล้วมันเรียนรู้กันว่า you ชอบอะไร you ชอบแบบไหนทำอะไรแล้ว you โอเคอะไรอย่างเงี้ยคนที่แบบ ไม่ได้สนผีสนแต่อะไรทั้งสิ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าเซ็กซี่ดีก็คือการที่คนมัน พยายามจะทำความเข้าใจความต้องการของแต่ละคนอะ คนมันก็มี preference ต่างกันเนาะในฐานะที่จะแบบไม่ใช่แค่มาเอากันเฉยๆอะไรเงี้ย นี่นะคะนี่ดีเจนะคะอยู่กันมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกนะคะ น้องสโฟนค่ะ พาดาค่ะแล้วก็น้องเอ็มค่ะ โกตอนนั้นเลยค่ะดิฉันตั้งเป้าหมายในอนาคตที่แน่นอนมากๆของดิฉันคือแอเรียลเป้าหมายในชีวิตของแอเรียลคือการขึ้นบกไปแล้วก็มีผัวค่ะ เอาอย่างนี้ได้ไหมคะเพื่อจำลองเหตุการณ์จริง ทุกคนเลยทุกคนในห้องนี้ช่วยเล่นเป็นหัวให้ฉันเสียงในหัวให้ฉันหน่อยได้ไหมคะโอเคนะ มันเป็นอย่างนี้ค่ะแล้วเดี๋ยวร้องตามนะเสียงในหัวของฉัน1 2 3เป็นตัวเองที่ขั้นกว่านะก็ไม่ได้ต้องสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่มาเบี้ยงก้างเหมือนเดิมเลยเอาจริงปากก็เหมือนเดิมนิสัยก็เหมือนเดิมไม่เห็นเปลี่ยนอะไรเลยเปลี่ยนเสียงอะชอบอควาเรียรู้สึกว่าอะจริงๆแฟชั่นอควาเรียเราชอบ เป็นทรงเราอะแบบเหมือนไม่แคร์ คือกูมีทรงกูเนี่ยคือสวยเข้าเขาไม่ได้หรอกแต่จริงๆก็จะชอบสายแบบ Club Kid หน่อยไงก็จะแบบเจมส์เจมส์อิมคิดลายเบิร์กอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นก็เงียบกว่านี้หน่อยก็แรดๆอย่างนี้แหละแต่แบบก็ไม่ได้โผงผางระบบความคิดมันก็คนละแบบอะไรเงี้ย แล้วพอไปนู่นมันต้องปรับเยอะอะเพราะว่าต้องอยู่อเมริกา เราก็ต้องรอดอะคือเขาคุยกันคนละแบบแต่เราไปตอนม.5 ด้วยอะมันเป็นช่วงที่แบบฝรั่งมันพยายามจะโตพยายามจะแบบว่า คุยกันด้วยใน intellectual อนาคตจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบพยายามจะแบบเด็กแก่แดดโตๆหน่อยซึ่งเราก็ไม่เคยเป็นไงเราก็เป็นเด็กไทยอะแบบม.4 อะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามพอเริ่มได้ก็กลับพอดี <laughs> แต่เราโอเคนะเราโอเคที่เราเป็นคนคนนี้ ใช้คำนี้ดีกว่าเราว่ายกเว้นว่าเราสกปรกไปหน่อยอะไรเงี้ยซึ่งเราแก้ได้
จากการวันนี้นะคะ
เหมือนต้องเรียนรู้การใช้ชีวิตกับคนเยอะขึ้นอ่ะเคยอยู่แต่แก๊งละครอ่ะคือมันคนเดิมๆแบบมา 3-4 ปีอ่ะแล้วพอไป Drag Race มันเป็นแบบ คนอีกแบบอ่ะไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีนะแต่แบบคนที่ทั่วไปอ่ะ <laughs> รู้แหละแต่ก็ไม่คิดว่าจะ เครียด ด้วยความที่มันเครียดด้วยรายการด้วยไงรายการมันก็เครียดอยู่แล้วอะไรเงี้ย เราก็ไม่มีเวลาได้ไปคุยกับใครอ่ะ เข้ารายการเสร็จกลับบ้านแบบว่าเราทำงานทำงานทำงานทำชุดทำชุดทำชุดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีความแบบ บางทีเราก็จะอิจฉานะแบบมีเพชรเทเลดอร์อะไรอย่างเงี้ยแบบไปทำ ไปช่วยกันทำไปแบบนั่งดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าเขามีเพื่อนเนาะ ไม่ใช่คนอย่างนั้นแหละ ก็คิดว่า personality เราก็สนุกดีนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คิดนะแบบคนเกลียดเราก็แบบ เฮ้ยเกลียดกูทำไมอ่ะ คือไม่ได้แบบ ไม่ได้รู้สึกว่าทุกคนต้องรักอะแต่ถ้าเกลียดก็ เกลียดทำไมเผื่อว่าจะแก้ได้ไง มันดูจริงใจมั้ง มันดูจริงอ่ะซึ่งมันก็จริงอ่ะหมายถึงว่า เรารู้อะเรารู้อะไรมันจริงอ่ะเราก็ ทำไปเถอะเลย เอาจริงอะคือเรียนรู้ไปทุกครั้งอะคือทุกวันที่แต่งหน้านี่คือแบบเปิด tutorial อะไรอย่างเงี้ยนะเราก็พยายามอยู่
ได้ของใหม่ตลอด
motto ในการแต่งหน้าให้เป็น Amadiva คือตาต้องตกคือยังไงก็ได้หน้าไงก็ได้ไม่มีทางหางตาขึ้นมาแน่นอนชอบ รู้สึกว่ามันเหวี่ยงดี
อ่า
<laughs> แล้วแบบพอเราเป็น character เบอร์อื่นๆน่ะในอยู่ในรายการอะ มันช่วยอะมันแบบไม่ต้องทำอะไรเยอะก็อยู่ยืนเฉยๆก็เหวี่ยงแล้วอะประมาณนั้นก็คือมันก็เลยเป็นตาตกแต่คิ้วโก่งก็จะแบบ
อืม
ออมมึงใช้เก้าอี้ตัวไหน
อันนี้มันเป็น Miss Ariel ใช่ปะ
อืม
มันก็จะเป็น mermaid ที่ขึ้นมาจาก ใต้ท้องทะเลอะไรเงี้ยในตัวบริบทตอนนั้นก็คือ อี Ariel เนี่ยมันต้อง sense แฟชั่นเฮีย
อืม
เพราะว่า basically คือ Ariel มันเรียนรู้แฟชั่นจากของที่เก็บ ของเก็บอะของเหลือๆจากคนอื่นของที่แบบตกมาจากฟ้าอะไรเงี้ย
อืม
แล้วนางก็เอามาสะสมที่ใต้ท้องทะเลนางอะไรเงี้ยแล้วก็เลย ตีว่านางต้องแต่งตัวไม่เป็นจริงเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เหนื่อยแต่สนุกนะ คือคอมก็จะแหกนิดนึงอะแล้วก็ตัว structure มันเป็นแบบมันมีบทอยู่แหละแต่ว่าเราก็ไหลๆไปกับบทอะไรเงี้ยตัวคิวมันก็มีแค่แบบคิวเข้าเพลง
อืม
ที่วงต้องรู้ก็มีคำสองคำอะไรเงี้ย
อืม
แต่แบบเล่นมา3 ปีแล้วอะ มัน ทีมงานมันไม่ต้องทวนแล้วอะ
สวัสดีค่ะ ใครก็ตามที่มาดูดิฉันหรือว่าไม่ได้มาดูดิฉันก็ตามนะคะ
ปลาสีรุ้งเล่นรอบแรกๆคือมีแค่ออมกับเปียโนตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็จะเหงาๆนิดนึงก็จะลาวๆอ่ะประมาณ10รอบแรกอ่ะก็เล่นมาอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าวงมันต้องขยายก็เลยเล่น3เครื่อง วันนั้นก็มีเปียโนแล้วก็ กลองไฟฟ้าแล้วก็มีกีตาร์ไฟฟ้าอีกตัวนึง
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกใต้ท้องทะเลของดิฉันไม่ต้องตกใจนะคะ โลกใต้ท้องทะเลของดิฉันค่ะ กับดิฉันในวันนี้ค่ะมิสแฮเรียลค่ะ อย่าเรียกฉันว่า Amadiva นะคะใครพูดกูตบอีสัตว์นะคะโอเคนะคะดิวก่อนหน้านี้ดิฉันอยู่ในโลกใต้ทะเลอันยิ่งใหญ่ไพศาลค่ะ ฉันอยู่ในวังเลยนะคะดิฉันเป็นเจ้าหญิงเลยค่ะทุกๆวันเราก็จะใช้ชีวิตอยู่ใต้ท้องทะเลโดยที่มีกฎของพ่อแม่จะบอกฉันตลอดว่านี่แอเรียลเจ้ารู้ไหมว่าเจ้าห้ามขึ้นไปบนผิวน้ำก่อนอายุ18ปีบริบูรณ์ข้อ2ค่ะคุณพ่อบอกว่าถ้าเกิดอายุ18ปีบริบูรณ์แล้วนะแอเรียลถ้าเกิดเจ้าขึ้นไปบนโลกมนุษย์แล้วเจ้าห้ามเสวนากับมนุษย์เด็ดขาดเพราะว่าสิ่งเดียวที่มนุษย์อยากทำกับปลาก็คือแดก
และถ้าเกิดมันไม่แดกมึงมันก็จะจับมึงไปสู่ในตู้แล้วมึงก็จะแดกซากุระไปตลอดชีวิตโอเคไหมไม่ได้ห้ามคุยกับมนุษย์มนุษย์กับเงือกเป็นเพื่อนกันไม่ได้มนุษย์กับปลาไม่เสวนากัน เราก็จะได้แต่มองหน้าพ่อไปค่ะแล้วก็นั่งดูคือมันมีเส้นกั้นบางๆระหว่างความไร้สาระของพ่อแม่กับความหวังดี ซึ่งพอเรายิ่งโตขึ้นเราก็จะค่อยๆเข้าใจได้ว่ามันก็ยังไร้สาระอยู่ดีนะคะแล้วที่แย่กว่าพ่อค่ะ คุณย่าค่ะคุณย่าของดิฉันจะเล่าเรื่องให้ฉันฟังว่าบนผิวน้ำน่ะมันดีขนาดไหนคุณย่าจะบอกว่านี่แอเรียลบนโลกมนุษย์เนี่ยนะมันช่างแสนพิเศษวิโสมากเลยนะมันมีแสงแดดเนี่ยแสงแดดที่มันมีความรู้สึกอบอุ่นเหมือนกับความรู้สึกของความรักนะแอเรียลแล้วที่ดีที่สุดบนโลกมนุษย์เนี่ยนะ คืออะไรรู้ไหมคือมนุษย์แอเรียล พวกมนุษย์เนี่ยมันเกือบจะเหมือนกับเงือกเลยนะมันไม่เหมือนอย่างหนึ่งเพราะว่ามนุษย์เนี่ยเขาจะมีขา ขาเนี่ยที่เอาใช้เดินใช้วิ่งใช้กระโดดใช้ตีลังกาและสิ่งหนึ่งที่คนที่มีขาเขาทำได้เว้ยแอเรียลเขาก็จะเต้นรำกันเวลาคนเขารักกันเขาจะเต้นรำด้วยกันเขาจะแบบปลายแขนขาไปมาในอากาศแล้วท่วงทำนองที่ได้ยินตอนนั้นมันจะไพเราะขึ้นมาอีก 2-3 เท่าตัวเลยแอเรียลแล้วยิ่งไปกว่านั้นเวลาที่คนเราเนี่ยเขารักกันมากเขาจะทำอย่างหนึ่งแอเรียล รู้ไหมมันคืออะไร ไม่รู้ใช่ไหม แอเรียลเมื่อเราพบใครที่สร้างมาเพื่อเรา ก่อนจะได้เคียงคู่กับเขาต้องทำเรื่องที่สำคัญ ต้องดึงหางกันกันเหรอคะ หรือป้อนอาหารด้วยกัน เปล่า เหนือกว่าสิ่งอื่นในนั้น ทุกคนยังใฝ่ หา อยากได้จุมพิษที่มาจากรักจริง กับเจ้าชายรูปงามที่ผ่านเข้ามา จะช่วยพาให้ความสุขนิรันดร์เกิดได้จริง ด้วยเหตุนี้เราถึงต้องมีปากทุกคน เพื่อได้โดนและได้สัมผัสแนบอิงว่าให้ชีวิตชื่นบานดังฝัน ทุกสิ่ง จุมพิษจากรักจริง จงคง ให้ เธอ
แล้วฉันก็อึ้งไปเลยค่ะตอนนั้น คุณเคยไหมคะคุณเคยเปิด Facebook เปิด Twitter อ่าน quote นิ้วกลมอ่าน quote อะไรที่คนแชร์มาแบบไร้สาระมากแต่คุณรู้สึกเลยว่าพออ่านจบนะเยี่ยมกูเลยกูอนาคตของกูใช่เลยค่ะตอนนั้นแอเรียลมีอนาคตเลยค่ะแอเรียลตัดสินใจตอนนั้นว่าเป้าหมายในชีวิตของแอเรียลคือการขึ้นไปบนบกแล้วก็มีผัวค่ะ
ด้วยความที่เราดีลร้านเหล้าอ่ะพี่มันจะแบบ
เพราะฉะนั้น
เขาไม่เคยเห็นเราเล่นละครเลย
อืม
แต่เขามีความเชื่ออะไรเงี้ย เขาแบบมาเลยมาเลยลองดูอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเขา happy อ่ะ แค่แบบคนที่ร้านมัน happy กับสิ่งที่เราทำเราก็โอเคนะ
คือฉันรอค่ะนั่งดูพี่สาวคนหนึ่งขึ้นไป17 ครึ่งแล้วค่ะโอ้เกือบแล้วเกือบแล้วอีก2 เดือนวันเกิดอีก2 เดือนวันเกิด18 ปีค่ะแล้วพอที่ดิฉันอายุครบ18 ปีบริบูรณ์นะคะฉันก็ว่ายน้ำขึ้นไปค่ะฉันว่ายน้ำขึ้นไปอย่างรวดเร็วค่ะฉันสะบัดหางของฉันอย่างรวดเร็วสะบัดเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นค่ะฉันหมุนตัวเป็นเกลียวสองรอบพุ่งทะยานขึ้นไปพุ่งขึ้นไปอีกพุ่งขึ้นไปอีกจนกระทั่ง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 ถึง ผิวน้ำเบื้องบนค่ะ สายลมอ่อนๆผ่านร่างกายของดิฉันมา มันเป็นความรู้สึก หนาวเย็นแต่มันรู้สึกดีมากเลยค่ะ ตรงหน้าของดิฉัน มีเรือสำราญสีขาวปลอดลำใหญ่ กำลังแล่นผ่านมหาสมุทรบ้านของดิฉันแล่นเข้าไปอย่างรวดเร็ว ฉันจ้องมองเรือลำนั้น เป็นเวลาเนิ่นนานแสนนานเท่าไหร่ไม่รู้ที่ดิฉันจะนึกได้ เรือลำนั้นยังส่งเสียงดนตรีออกมาด้วยนะคะเรือลำนั้นส่งเสียงอย่างไพเราะเพราะพริ้งส่งเสียงออกมา
แต่เราก็อยากได้คนดูใหม่ๆที่ผ่านมามันก็มีแต่คนดูเดิมๆอ่ะซึ่งเราก็เข้าใจได้เพราะว่าเราเป็นคนคลั่ง feedback ชอบโดนด่า feedback จากคนอื่นที่ไม่รู้จักเราเลยคนที่มาดูงานครั้งแรกคนที่อะไรอย่างเงี้ยเรา ชอบนะเราอยากให้คนดูมันมีกลุ่มใหม่ๆคือเอาจริงเรารู้สึกว่ามันมีคนที่อยากดูอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่รู้ว่ามันมี อีกเยอะ
ต้องทำยังไง อยากจะออกไปอยู่ในน้ำแสนนายฝันไม่เคยคลายอยากเอ็นอ่อนกายแนบสายว่างป่า ผู้คนบนดินจะต้องเข้าใจและไม่มัวเฝ้าบังคับและคอยห้ามพวกเราสาวงามว่ายแต่น้ำเย็นอยากเปลี่ยนเป็นเรือ ได้เดินดุจดังมนุษย์ของต้องพลังส่งคำถามที่เก็บอยู่ในใจอะไรคือไฟแล้วใหญ่มันจึงเรียกอะไร โอ้ เมื่อไรกันนะจิตใจอาวรณ์สุดจะทายทอนดวงใจอยากได้ไป Goodbye bitches พ้นท้องทะเล ทุ่มเทฝันใฝ่อยู่ในโลกา